แล้วก็ภายในวัดครับก็จะมี นี่ครับ จุดทำบุญ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูครับ ครับมีจุดทำบุญครับ วันนี้มาร่วม งาน จิตอาสา ถวายเป็น เฉลิมพระเกียรตินะครับ ของ พระเจ้าอยู่หัวร.10นะครับ นี่ครับด้านในพญาเต่า นะครับพญาเต่าเรือนครับ พญาเต่าเรือนครับ ท่านใดมาก็ มาถอดรองเท้า พรุ่งนี้ รวยครับพรุ่งนี้รวยครับมาทำบุญกันครับก็จะมีนี่ครับ ร่วมทำบุญไม่ต้องมีตังค์นะครับโอนเข้าบัญชีเลยครับ ทำบุญ พญาเต่าครับพญาเต่าพญาเต่าเรือนครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องลอด นี่ครับ ลอดท้องพญาเต่าไว้ครับ เผื่อได้โชคได้ลาภครับ สาธุขอให้ลูกได้โชคได้ลาภถูกหวยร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 วย มีปิดทองไหมครับ นี่ครับพี่น้อง ช่วงนี้เข้าพรรษาแห่เทียนครับ ผมให้ดูด้านหลังครับอาจจะย้อนแสงหน่อยครับ พญาเต่าครับ จะหน้าซุ้มประตูวัด จุดทำบุญครับ จุดทำบุญครับ เดี๋ยวผมจะพาไป อีกฝั่งหนึ่งครับ จะมีพระพุทธรูป สีขาวครับ พระพุทธรูปสีขาว สวยงามมากครับอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับ วัดหนองจับเต่าครับ ก็จะมีประติมากรรมสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ มี เพ้นรูปบนหิน นะครับรูปเพ้นรูป พระเชียงเงิน นู่นครับพี่น้อง นู่น พระพุทธรูป สวยงามครับเดี๋ยวมาดูครับ ว่า เป็นอะไรบ้างนี่ครับระหว่างทางเดินไป สักการะ พระพุทธรูป สีขาวนะก็จะมีนี่ครับ รูปเพ้นใส่หิน นี่ครับ พระพุทธ พรศรีอัศวมุนีครับ พระพุทธพรศรีอัศวมุนีครับ ชื่อ โอเคครับมีพรรคพวกมา เชิญไปถ่ายรูปแล้วครับ วันนี้มา ทำกิจกรรม ทำความดีครับ เฮ้ยเทพเนี่ยเดี๋ยวเราไปไหว้ขอพรไว้พวกนี้ เนี่ยเต่า
เรียนจิตอาสา
ไปลอดท้องเต่า
พระราชทานทุกท่านนะครับ
พญาเต่าเรือน
หลังจากที่ท่านเดินทางมาถึงวัดหนองจับเต่าแล้วขอความกรุณาลง
ถ่ายยัง
ทะเบียนให้กับทางอำเภอแล้วก็เทศบาลตำบลเขาชีจันทร์นะครับ
ถ่ายรวมกับคณะเขาหรือว่าเฉพาะพวกเรา
แล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยสักครู่นะครับ
ถ่ายส่งกลมมานะ
พิธีกรรมจะเริ่มประมาณ
ครับนี่วันนี้ก็จะมี
10 นาฬิกานะครับน้องๆนะครับของเวสนุกนะครับนั่งพักตามอัธยาศัยก่อนสักครู่นะครับ
เทพลงทะเบียนยัง
ก็เรียนเชิญนะครับจิตอาสาพระราชทานทุกท่านนะครับที่
อ๋อ
เข้ามาบริเวณ
วันนี้มาหลายหน่วยครับ
ประพิธีแล้วนะครับก็ขอความกรุณานะครับ
จิตอาสาพระราชทานครับ
ลงทะเบียนนะครับให้กับอำเภอสัตหีบและก็เทศบาลตำบลเขาชีจันทร์นะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ รอรับลงทะเบียนอยู่นะครับก็
เดี๋ยวผมขออนุญาตลงทะเบียน
ขอให้ท่านลงทะเบียนนะครับ ตั้งแถวให้เรียบร้อยนะครับ
ก่อนนะครับผม
ช่วงนี้ก็สามารถท่านถ่ายภาพนะครับ เพื่อเป็นเกียรติประวัตินะครับ ในการเป็นประชาชนจิตอาสานะครับ เราเท่ากันหมดนะครับ เราเท่ากันหมด
ขอให
นะครับเราทำความดีด้วยหัวใจนะครับซึ่ง
้ FC ทุกท่าน มีแต่ความสุขครับ โชคดีมีชัยครับ
พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะครับ พระองค์ท่านทรงมีปณิธาน
ขอลงคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
นะครับให้พวกเราช่วยกันทำความดี โดยจิตอาสานะครับ